แล้วเธอก็เดินจากไป
โอ๊ยจับนมหนูทำไม
เรื่องนี้ <chuckles> ริวจะไม่ยุ่งเฮ้ยมีใคร
โอ๊ยอย่าจับนมหนูเดี๋ยวหนูตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
วันนี้อยู่กับ จี ที เอ ห้า นะครับ เย้ อยู่กับแม่สาวผมชมพูแล้วก็พ่อหนุ่มเสื้อกล้ามนะครับ แล้วผมสงกรานต์นะครับ
สงกรานต์คือใครวะ
ให้
สงกรานต์
โอ๊ย
พูดอีกแล้วเอ้า
แล้วเธอ
โอ๊ย
เตะผิดคน
โธ่
เตะผิด
แล้วเธอก็เดินจากไป
ขอโทษ
ดูดิสังเกตที่หนวดหลังมือใส่ทำไมครับเนี่ยนะ
นี่
อย่าเล่นกับเรานะเลือดเรา
เอาเหรอครับ
เฮ้ยพี่ตาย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 แล้ว
เหลือน้อยแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้พี่กันอย่าเดี๋ยวเลือดมันเดือดตาย
จะตายเหมือนกันครับนะอ่าวันนี้เรา
เลือดเหลืออยู่นิดเดียว
แดงแล้ว
มาทำอะไร
เอง
โอ้ดู
แดงแล้วแดงแล้ว
เลือดแม่งเต็มพื้นหมดเลยโอเคนั่งพักก่อนได้ปะ
แดงเหมือนกัน
ไม่ไม่ใช่แล็กนาล็อกนะมานั่งฟักแหมเดี๋ยว
โอ้ก็อยากเล่นแล้วอะครับวันที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นแล้วกันเอ้ยจะตายแล้วกระโดดถีบจริงนะเออไงล่ะบ้องเข้าหู
เดี๋ยวหลักหลังแหวนหลัง โอ้ พอพอพอเลิกเลิกเลิก
ตกลงแม่ง จี ที เอ ห้าหรือมวยไทยอยู่เนี่ยไปเราจะไปโดดร่มกันใช่ไหมวันนี้
ใช่แล้วครับผม
นะเป็นประสบการณ์ครั้งที่ประมาณยี่สิบของ
ทาง
ทำไม
ผมแล้วนะเข้ามาใน จี ที เอ แล้วก็เล่นไม่เป็นนะครับ
ทำไมต้องเหน่อด้วยอ่ะ
ก่อนอื่นเราจะต้องอ้ากายกรรมอย่าดันผม
ไปก่อน
อย่า
นี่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 ผมเป็นโค้ชผมเป็นโค้ชเดี๋ยวผมนำผมนำนี่
แต่ผมตามดิ
เดินอย่างหล่ออ่ะ
แน่นอนนะครับจบทักษะนายแบบมา
ดูครับ ดูนางนั่นครับดูนางนั่นครับ
อย่า
ขอระวัง
อย่าเอาสิอย่าดัน
เอ้ยเดี๋ยวผมตก
อย่าดันอ๋ออย่ารังแก
ขึ้นมา
โอ๊ย
ผู้หญิง
คนไอ้เหี้ยทำอะไรกันอยู่
ออกดิ
อะไร
เดี๋ยวตกออกไป
เออเอาเดี๋ยวนมดันน่ะเอาคิดดูอ่ะเอานมดันน่ะ
เป็นผู้หญิงที่แบบโอ้แม่งจะพูดว่าไงดีเนี่ยแม่งเอานมแม่งจิ้มหน้าแล้วก็เดินมาเลย
น่ารัก น่ารัก
โอเคเราจะโดดไปทางไหนดีครับให้คุณหนุ่มเขาแนะนำเนื่องจากมี
เลยนะเลยนะ
อุ้ยเสียวจังอ่ะอุ้ยเสียวอ่ะ
ประสบการณ์ มาจนเลเวลสิบแล้วหรือเปล่าเก้าหรือสิบ
อุ้ยเสียวอ่ะ
ตอนนี้เหรอผมเวลสิบเอ้ยเก้าเก้าอยู่เก้าอยู่
เป็นผู้เยาว์ผู้หญิงมาอุ้ยเสียวอ่ะอุ้ยเสียวอ่ะ
หนูกลัวความสูง
พูดอะไร
หนูกลัวความ
บ้าเหรอ
พูดอะไรพูดอะไรไม่ดี
สูง อย่าอย่ายิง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 
ก็ เซ็กซี่อีกแล้วนะใส่เสื้อกล้ามอ่ะไปทางไหนดี
นัดเดียวจอดเลยนะบอกให้นะ มาทางนี้ครับ
โอ้ยคุณดูวิวมาสิครับ
วิวสวยมากค่ะแต่ว่า
แบบโอ้โหนิว
หนูเสียว
กระโดดกระโดดไปทางนี้นะกระโดดไปทางนี้แหละ
ทางไหน
ทางไหน
ทางนี้แหละ
ผมจะโดนซันลิตายไหมเนี่ย
ฟิวไปเนี่ย
แล้วจะรู้ได้ไงว่าถึงไม่ถึง
กระโดดปุ๊บกระโดดปุ๊บคลิกคลิกกลางร่มรัวๆเลยนะกลางเลยแล้วก็เดี๋ยวตามผมมา
อ่า อ๋อกระโดดปุ๊บกลางเลยไม่ต้องลงก่อนใช่ไหม
กางร่มแบบรัวๆ
หยอกหยอกเฮ้ยเฮ้ยมีคนแม่งวิ่งว่ะ
ไหนใครวิ่ง
เจี๊ยอยู่ตรงนู้นน่ะ
ตกไปแล้ว
วิ่งล่วงไปเอ้ยมีคนยืนอยู่
ไหน
ทักทายเขาหน่อยนะทักทาย
อย่าไปสอยเขาสิ
ทำไมทำนิสัยแบบนี้ครับ
อย่า โดนปะวะ
โอ้ย
ไม่ตายเหรอแต่ตกใจ
โอ้ ตกไปแล้วตกไปแล้วตกไปแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
นอนแล้วครับ
โอ้เอ้ยลุกลุกลุก
แม่งลุกขึ้นมา
<laughs>
นี่แหละมึง
โกงความตาย
ทำไมโหดร้ายจังวะหมดแล้วใช่ไหมคนนะครับ
ใช่หมดแล้วหมดแล้ว
พื้นที่นี้เป็นของเรานะครับ
เอาแล้วนะครับ
<chuckles>
พร้อมยังครับ
พร้อมนะฮะ
โค้ชไปก่อนเลยค่ะโค้ช
รู้ไหมว่าการ
สาม
การขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยากมากนะในการขับรถเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดูสิดูสภาพรถ
<giggles>
<laughs> ฝึกขับที่นี่ได้นะครับโอเคสามสองหนึ่งไปเลยครับดูสภาพโค้ดก่อน
ไม่เหลือ
ยา
ไปแล้วโอ้โหลมเขานี่ลุ้งจัดนะครับ
โอ้
เนี่ยรู้
คุณไป
ไปแล้ว
เลยว่า
ดิคุณ
จ้า
กูเพศไหน
ไปแล้วจ้าอ่ะคุณขวัญเชิญครับ
ไม่เอา
เอามาตามกูมาสิครับ
<chuckles>
บายโชคดี
อย่าปล่อยกูลงมาคนเดียวเดี๋ยวมันขึ้นยาก
ไปโดนแล้ว one two อ้าอ้า
แอะนะไม่เอานางแอะนะ
อ้า
ได้
ไม่สวยเลยอ่ะโอ้อะไรวะเกิดมา
ทำไม
<laughs> ทำไมมันไม่ไปไกลๆอ่ะ
ร่มไม่กางเหรอ?
ก็ โดดลงมาแล้วต้องกด S ค้างไว้นะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะไอเนี่ย
มันจะ
มันจะเชิดขึ้น เออ
โอ้โหผมก็ว่าแม่งดิ่งลงทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเนี่ยโอ้โหโค้ดแม่ง
อ่ะเดี๋ยวโค้ดขึ้นไปใหม่
คลิก
เดี๋ยวโค้ดกำลังวิ่งขึ้นไป
โค้ดแย่จริงๆเลยอ่ะไปดีกว่าเอาอี
โอเค
เดี๋ยวโค้ด
กรอบนึงสิกด S ใช่ไหม
กำลังวิ่งขึ้นไปครับ
กด S ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่ากด อ้าลืมล่ม
I like to move it move it
อะไรวะผมก็อยากเป็นแบบไอเนี้ยทำกัปตันอเมริกาไม่ได้อะ
กูขำแป๊บ คุณไปเก็บร่มข้างล่างก่อน
เป็นกัปตันอเมริกาไม่ได้อะ
เนี่ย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 ร่มตรง ตรงใต้ ใต้หลังคาที่เรายืนอยู่อะ
เนี่ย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 เริ่มต้น
แนะแนะ
เนี่ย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 
คุณขวัญอยากได้แบบ
แต่เราก็ยังไม่กล้ากระโดดไง
The Forest ใช่ป่ะ
กลัวไง หือ
แนะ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 
นั่น <chuckles> เออใช่ The Forest
เฮ้ย เดี๋ยวเราโดดพร้อมกันดีกว่า มา
โอ้ตายอีกแล้วอะไหนอะร่มอยู่ไหนอ๋อร่มเจอละ
กำลังวิ่งขึ้นไปเราด้วยเด้อ
ว้ายโอ้ยตกใจดูด
อืม ตริงนี้มันดูต่ำๆไง
โห
เวลาเรากระโดดมันก็เลยเสียว
ตังผมแม่งเรียบร้อยเลยคุณ
<chuckles>
นี่เป็นผู้เย้าผู้หญิงมาบ่นทรงบ่นเสียวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มันเสียวนี่นะ
แกมันเสียงดูมึงทำเสียงดิครับคนขวัญครับ
มันสูง กูกลัวความสูง
เป็นผู้เยาว์ผู้หญิง
เอาละฮะ
อะไรวะบ่นเถียง
เฮ้ยมีคนอีกแล้วมีคนอีกแล้ว
จะสอยเขาอีกแล้วเหรอ
ใครให้ขึ้นมา
คนเรากำลังเดิน
ใคร
<giggles>
เซลฟี่ละมึง
โอ้ยดูมันโดดตึกโอ้ยโดดตายกันหมดเลย
ตกลงไปตายหมดแล้ว
เออมันกระโดดตายทิ้งกระโดดทิ้งตัวตายหมดเลยอะ
กระโดดตายที
อืม <giggles>
โดดตายทิ้งหมดเลยอะ
มาเร็วๆสิคุณหนุ่ม
มานี่เร็วลงมาลงมาลงมาหาผมนี่
สรุปว่าจะไปทางนั้นเหรอ
ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
หรือจะโดดไปทางนั้นน่ะมันมัน
โดดตรงนั้นน่าจะง่ายกว่าตรงนี้มันต่ำตรงนี้มันชนหินง่ายกว่า
อืม ผมกลัวพวกคุณตาย
เห็นสภาพผมไหมล่ะครับ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าล่วงมานั่นกูกิ้งแล้วกิ้งตายแล้วครับโค้ชตายห่าแล้วโค้ชตกเขาตาย
แก แล้วก็เมื่อกี้
โค้ชแม่งกาก
เมื่อกี้เขาเพิ่งพูดว่าอะไรนะไม่อยากเห็นว่าคุณตาย
โค้ชแม่งกาก
เดี๋ยวพวกเราผมวิ่งขึ้นไปก่อน
ไหนไปทางไหนเนี่ย
นี่นี่มาทางนี้ที่กัน
โดนแล้ว
เอ่อไม่ไม่ไม่เดี๋ยวตรงนี้ไม่ปลอดภัยเข้าทางนู้นดีกว่ามาเข้าทางนี้มาเข้าทางนี้
อย่าเดินแรดดิเดินแบบทะมัดทะแมงหน่อย
<chuckles> ก็มันทำมันแรดไง
ให้สมกับความถึกทึน
ไม่มีความถึกทนค่ะ
โดดไปลืมล่มกูว่าทำไมกูตีลังกาเป็นจาพนมไม่ไหว
<chuckles> ขำอ่ะเรามารอโค้ชกันตรงนี้กันดีกว่า
โอ้ย มันร้อง นะไม่ต้องสงสัยว่าในกล้องหน้าจะโทรมหรืออะไรอะไร <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำแต่เช้าวันนี้ตีหนึ่ง
หยีอย่าอย่าผลักนะห้ามนะห้ามนะห้ามนะหนูกลัวความสูงอย่าอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอานมมาชนไม่เอา
หนุ่มเนมอะไรล่ะเนี่ยผมโด่งเป้า <laughs> เฮ้ยตกแล้ว
อย่าพี่เดี๋ยวตกงั้นหนูเดินกลับไปก่อนได้ไหม
เกมที่อัปรีมาก
หนูกลัว
ฮะ
เกมที่อัปรีมากนะฮะ
โค้ดอ่ะ
โค้ชเร็วๆโค้ชรอโค้ชอยู่คนเดียว
กำลังวิ่งไปเอ้ยเฮียเฮียเฮียอย่า
อะไรวะโค้ดด้วยเนี่ย
ตายอีกแล้ว
โค้ช
โอ้
เมื่อกี้ผมผม
ซุ่มซ่ามมาก
อยากเห็นคุณตาย <laughs> วิ่งแม่งอยู่ดีก็ตก
เฮียกี่รอบแล้ววะ
สี่แล้วโค้ช
คุณขวัญ ใจปะ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่
ขวัญยังไม่ตายสักรอบเลยคุณลงไปตายหน่อยดิ
ไม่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 เอาอ่ะ
เร็ว
ไม่เอาไม่
เร็วทำเพื่อคนดูหน่อยดิ
ไม่ เอาไม่เอาหนู
ทำเพื่อคนดูเร็ว
ทำเพื่อเพื่อนหน่อยขวัญ
หนูกลัวความสูงไม่เอาไม่เอา
เออ ทำเพื่อคนดูจัดอ้าตกเองทำเพื่อคนดูดิ
ไม่ไม่ ไม่เอาโอ๊ยใครยิงอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิง
วูบจอบอย่ายิงจะตายแล้ว
อย่ายิง
ไอ้บ้าเราตาย
คุณขวัญทำเพื่อคนดูหน่อยเลยไปตกตายตรงตรงใกล้ๆเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอา
จะทำคน
ฟังเสียงขวัญแม่งเหมียวเหมียวเหมียว
หนูไม่เอาหนูกลัวความสู
เร็วทำเพื่อคนดูหน่อยเร็ว
ง ทำไมต้องให้ตายด้วยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ไทยไทยไทย
เออ อันนะคุณขวัญเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะผลักคุณ
มาเด
ไม่ไม่ไม่เอาเอาแค่ตรงนี้พอเดี๋ยวไปตายไกล
ไม่ไกลหรอก
แน่
มั้ง
เฮ้ยล่วงลงมาจากตรงนั้นนี่คือวิ่งขึ้นเหมือนผมเลยนะ
กลับเฮ้ย มาทางนี้
อ่า
<laughs> นี่เดี๋ยวผมทำทำคุณลื่นตรงนี้แล้วกันนะ เป็นแบบละครหนังไทยนะครับ
<sighs>
ตอนนี้เราจะมาถ่ายทำหนังไทย มึงแย่งเมียกูเหรอเฮ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เหรอฮะ
ไม่ <laughs> ตกว่ะ เดี๋ยวให้ยืนตรงนี้ให้อ่ะอ่ะอ่ะพัก
<laughs> เดี๋ยวยืนตรงนี้ให้ด้วยไหม
แย่งเมียเหรออ่ะ ไม่ตกเว้ย
ยังไม่ตกว่ะ
แย่งเมียเหรออ่ะ
อ้า
อะไร
<laughs>
กิ้งลงไปดิ
โอ๊ยกิ้
โอ้ยตก
ง โอ๊ยตก
โคตร
เพื่ออะไร
ไทยเลย โคตรแสดง
มาแล้วครับ
เพื่อ
เป็นไงแม่งรางวัลออสการ์เป็นของผม
ผมมาแล้ว
เกิดไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ถือปืนนะครับเอาปืนเก็บไปครับที่นี่เขาไม่ทำไม่เล่นความรุนแรงเข้าใจไหม เด็กดูเยอะนะครับ
โอ้วิ่งช้ามากอ่ะคุณ
เมื่อกี้เอานมดันหลังอะไรกันครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมกระโดดไปให้ดูก่อนเลยนะครับ
ครับเป็นตัวอย่าง
อย่าพึ่งดิ
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้ยดูโค้ดกูแม่ง
อ้อ
ตายอีกแล้วเหรอ
หักแม่น <laughs>
<giggles>
ยังไม่ตาย อ๋อนะฮะเราจะมาต่อคิวแล้วคุณขวัญอยู่ไหนละ
กำลังจะไปเก็บร่มอยู่
ร่มตรงนี้ก็มีนะ
ตรงไหนอะ
เนี่ยข้างที่เราจะโดดเนี่ย
เดี๋ยวสิ รู้ได้ไงอะ
อ้าว
ไหนวะขวัญอยู่ไหน
ก็นี่ไง นี่ไงเออน่ะ
หนูไม่เห็นร่มอะ
นั่นแหละอ่ะ
แสดงว่าเก็บไปแล้วยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ยังไม่ได้ใช้ใช่ใช่ใช่
อืมโอเค
ยังไม่ได้กางเมื่อกี้ป่ะ
จะโดดพร้อมกันเลยป่ะครับหรือว่าจะวิ่งทีละคนครับ
กด S ใช่ป่ะ
กดกระโดดไปปุ๊บคลิกที
ก่อนละ
อันนี้คลิกกลางได้เลยเพราะว่ามันไม่ติด
หนึ่ง
พื้นข้างล่างมันไม่ติดอะไรไง
คลิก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 ไปเลยแล้วก็กระโดดปุ๊บคลิกเลยแล้วก็คลิกรัวไปเลยก็ได้พี่แล้วก็กด
กด S เหรอ
S ค้างไว้มันจะดึงตัวเองขึ้น
ตามนั้น
แต่ถ้ากด
อ๋อโอเคโอเค
W มันจะโน้มตัวลงไปก็คือเราจะล่อนลงไปเร็วขึ้น
อ๋อ โอเคโอเค
ดีเลยครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
พี่
หนึ่งผมไปแล้วนะ
อ่า
ไปเลยไปเลย
สอง ยู เออเอาเฮียลืมหยิบล่มมา เออ
บ่ายโค้ด
โอ
ขวัญมายัง
้ยทำไม
ขวัญเร็ว รอดกันหมดแล้ว
ลืมหยิบล่มอ่ะโอ
โค้ดเราครับ
้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางขวาดีกว่าครับไปลงตรงเมือง
โค้ชตายห่าไปแล้วครับโค้ชลืมหยิบล่ม
โค้ชทำไมยืมลืมร่มอ่ะโค้ชโค้ช
โค้ดตามมานะครับ เรากำลังจะไปที่เมืองกันแล้วนะครับ อ่ะไม่พูดอะไรกันหน่อยเหรอกลัว
นะฮะกลัวความสูงอยู่
ความสูงอยู่อู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหแม่งต้อง คือโอ้
มันวิ่งขึ้น
มันตก
อนาจใจ
ยากใช่ไหมโค้ช
เออมันยากอ่ะ
ไม่วิ่งขึ้นแล้วผมกิ้งลงตายไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ถึงเมืองเองอ่ะ
ดีกว่าไปลงตรงไหนดีแล้วกัน
โหดมาก
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้ากระเด็นลงมามึงน่าสงสารมากเลย
คุณกันไปไหน
นี่
เมืองไหนอะคุณไปเมืองไหนกันเนี่ย
อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ
ไม่รู้อะ
ลงมาข้างล่างเนี่ย
เอาเงี้ยกูตายอีกแล้ว
ลอนเรื่อยเลยเหรอเนี่ย ยิงได้ด้วยเหรอเนี่ย คุณขวัญอยู่ไหนวะ
ได้มั้ง เนี่ยอยู่บนร่มเนี่ย
โอ้ทำไมแม่งสูงจังวะ
พี่ต้องกด S ค้างไว้เรื่อยๆนะ
อย่ายิงดิ
โอเคโอเคเอ็ดค้างมาเรื่อยๆ อย่ายิงผมโอ้ดูโหดที่หายเลยใช้ปืนเลยก็ไม่ได้ชิบหายเออ
อะไรอ่ะพี่
ไปดีกว่า
ปุ้งปุ้ง
บอกว่าอย่ายิงเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยว
วิธีแห่งโค้ช
โคตรแม่งกากมาก
ไปลงเร็วกันละ
กด W ลงดิ
วิธีแห่งโค้ช
เออเราต้องไปเรื่อยๆเนี่ยแม่งชมวิวเนี่ยแม่งดันตอนกลางคืนอีกโอ้
เออสวยพอดีเลย
อ้าว
กลางคืนก็สวยไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันไม่ได้เมืองใหญ่อะต้อง
อ๋อ โค้ชแม่งเซเฉย
อะไรนะโค้ดอะอะไรนะ
อ๋อ อย่า โค้ชเซโค้ชเซโค้ชเซครับ
โค้ดเป็นไรโค้ด
โค้ดเซ โค้ดจะพูดอะไรครับเซทุย
Say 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 you love me again
ขำตัวเอง
เปลี่ยนมุมมองได้ไหมอ่ะ
อีอี
เย้โหมุมมองแบบมุมมองบุคคลแบบอ้าว
หูมุมมอง เย่หูมุมมอง
แบบแบบคนเลยใช่ป่ะมุมมองแบบคนเลยฮะ
เออน่าน่ากลัว เออ
คนจริงๆเลยเห็นมือตัวเองอะ
อ่ะ อ่ะ
อ่า อ่า
โอ๊ยกลัวความสูงไม่เอาเอามุมเดิมดีละ
รายการที่อัปรีมากเลย
อะไรก็มันน่ากลัว
อ่ะ อ่ะ
ดีอ่าเดี๋ยวมันอ่า
มันน่ากลัวแล้วทำไมพี่ไม่ลงมาข้างสักทีอะ
อ่ะ ไหนวะอยู่ไหนกันวะ
ผมยังลอยอยู่เลยครับเนี่ยขึ้นไปใหม่
เฮ้ย ไม่หาไม่เจอแล้วอ่ะ
ยังลอยกันอยู่มั้งเลยหาไม่เจอแล้วคุณขวัญเขาไปไหนแล้ววะ
เนี่ยอยู่ข้างล่างคุณอะ ตำๆแล้วเนี่ยกำลังจะลงแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมก่ดดูละ รอดแล้ว
คุณรอผมด้วยดิผมกำลังวิ่งลงไป
<giggles> ลงบนหลังตึกนี้ดีกว่า
ไหนตึกไหน
ไม่รู้สักตึกนึงอะ
เอาที่สูงสูงที่สุดในเมืองเนี้ยครับกระตุกกระตุก
ไหนวะมัน ไม่มีสูงแล้วอ่ะมันไม่น่าจะทันแล้วอ่ะ
เปิด คอมกาก คอมกาก
โอ้กิ้งโอ้โอ้โอ้สงสารโค้ชมากเลยอ่ะโค้ช
มันจะถึงแล้วอ่ะ คนยังตาย หลายรอบมาก
อยากลงตรงเนี้ยครับ
โอ้โค้ชตายอีกแล้ว เอาเข้าไปมึง
ตรงไหนพี่
อ่ะกูยอม
กระตุกโอ้ยทำไมกระตุกอย่างนี้
เรายังไม่เห็นพี่เลย
ทำไมผมกระตุก
พี่บินสูงมากอ่ะ
ไม่
ถึงเมืองแล้วถึงเมืองแล้ว
ของฉันจะลงแล้วเนี่ย
เราลงบนหลังคาอย่าอย่า อ้
ลงไหนวะ
ลงละ
ลืมกด S
ลง หน้าทิ่ม
หน้า หน้ากระแทกถนนตายเลยโอ้ย
ถ้าถ้าจะลงแบบนิ่มนวลต้องกดชิปนะพี่
อ๋อเหรอ
ลงแล้วเออกดชิปมันจะ
โค้ชชอบมาบอกตอนที่เราตายแล้ว
เหมือนเตรียม
ไม่เข้าใจ
มีเฮลิคอปเตอร์อะ
จริงป่ะโอ้ย
เฮลิคอปเตอร์ เย้ขึ้นได้ด้วย
ขับรถเป็นไหมนะฮะขับรถเป็นไหมนะฮะแย่
ปาวุเอ้ย
อ่ะ
ฮะ
เดินฆ่าตาย
กูจะเอากูจะเอา
อุ๊ยโอ้แย่งรถคืนกระทืบกูเลยกระทืบกูเหรอ
จะเอา จะเอา
วูบจ็อบ
ไอ้เขา
ลงมา
แม่ง
เขา ไอ้เขาเอาเหรออืมยัดไปดิเตะใครเตะใคร
วูบจ็อบไปด้วย ขึ้นด้วย
ไหนมาไปใครจะขึ้นหอบ้างครับ
โ
เดี๋ยวผมพา
เราครับ
ห
ผมพาเที่ยวนะฮะ
ให้เราขึ้นด้วยครับทำไมเรา frame rate ตกขนาดนี้เนี่ย
มาครับ
มันขึ้นได้กี่คนอะฮออะโอ้ได้สี่คน
เมืองตอนคืนที่แย่มากนะ
โหถ้า
เอ้ย
ถ้าขวัญขวัญขึ้นคนหนึ่งนี่ก็ <laughs> น่าจะขึ้นได้คนเดียวแล้วล่ะครับผม
บ้ามันขึ้นข้างหลังได้ด้วยเห็นไหมน่ะ
อ้าหอบินไม่ขึ้น
บ้า ขึ้นเถอะ
กันอยู่ไหนพี่
นี่ไงอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ้าวมาแล้วเหรออ่า
กำลังวิ่งมาละลงลงลง แต่จอดอย่างนุ่มนวลด้วยนะคะ ไปหน้าอีกหน่อยนึง จอดจอด ลงลง ขึ้นได้ป่าวะ เฮ้ย พี่แล้วกด V ดูดิ มันจะเป็นไง มุมมองอย่างนั้น
เย
เท่ปะ
ดผมเห็นคุณข้างหลังครับ
น่ากลัวปะน่ากลัวปะฉันมองหน้าคุณอ้ยู่อะ
ใช้ได ฮะมองหน้าผมด้วย
มองหน้าคุณอยู่เนี่ย
คุณมองหน้าผมเหรอ
เออฉันหันมามองหน้าคุณ
มองหน้าอะไรคุณมองมองไปข้างหน้ามั่ว
ฉันหันมามองหน้าคุณอยู่เนี่ย
ไม่จริง
เป็นไงบ้างครับกัปตัน
เฮ้ยเห็น
ผมต้องเชื่อในสิ่งที่
ขวัญใส่หมวกด้วยอ่ะ
ใช่ไหมเออ กัปตันก็ใส่หมวกเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยขวัญใส่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่อะไร
เอียเอีย
เออนั่นแหละเอีย
อะไรวะ
เออแต่
อะไรคือเอียวะ อ๋อหูฟังเหรอ
กัปตันนี่
เฮดเฮดโฟนเฮดโฟนเฮดโฟน
เออกับ โอนเออ
เออเออเออ
กัปตันนี่ใส่หมวกนะครับส่วนผมก็เพลงมันเข้าดีนะครับนะ
เพลงอะไรครับผมไม่ได้ยิน
ไม่รู้ดิมันเป็นเพลงแบบว่า
ของเราไม่มีเพลงอะ
ผมปิดไว้
ชิลๆอะครับนะเหมาะกับมันจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
ปิดไม่ได้ปิดเพลงให้ผมหน่อยเอาเขาปิดกัน
โอ้ย
กด
หมดนะ
กดคิวกด
ของขวัญก็ไม่ได้ปิดเหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
ขวัญไม่ได้ปิด
กดคิวแอบ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับใช่ผมอยู่ไกลครับ
กดคิว
อ๋อปิดเรดิโอไม่ได้เหรอ
ผมปิดหมดแล้วนะ
ไหนเธอลองปิดวิดีโอซิคุณขวัญ
ปิดแล้ว
Radio
กด Q มันก็ขึ้นให้อยู่
พี่ลองกดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ผมไม่ได้อยู่หน้าจอไงผมไม่ได้อยู่หน้าปัดปิดไม่ได้
พี่กด Q ได้ไหมไม่ได้อะ อ๋อ ไม่อยู่หน้าปัดปิดไม่ได้
ได้
งั้นพี่ออกไปอันนี้ก็ได้พี่
โอเค
escape กด เอ เอส ซี ออกไปอ่ะแล้วก็ไปตรง sound หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อผมนึกว่าพี่ออกเกมไปเลยพี่
พี่กระโดดลงเลยพี่
<laughs>
<laughs> ไปตรง
ไม่
เท่
audio audio อ่ะ
เฮ้ยเอาอัน
audio แล้วก็ radio station
เนี้ยอยากอยากได้เนี้ยครับอยากได้
อะไรคะ
นะครับ
โดดร่มอีกทีหนึ่งอะ
ก็ต้องบินขึ้นไปโน่นอีกทีเออ
จะขึ้นไปโดดร่มใช่ไหมครับ
ขึ้นไป
จัดไป
ไม่เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่บนนี้แล้วผมจะโดดลงไปไงครับ
ก็ต้องไปจอดฮอ
เอางี้เวลาเราก็โดดกันให้หมดเนี่ยแหละ
นั่นแหละครับตามนั้นเลยครับ
<chuckles>
แต่เราต้องไปเก็บ
ก็ต้องเออ ขึ้นไปเก็บร่มก่อน
แต่ผมเสียดายฮออ่ะเอาไงดีวะ
นะวันนี้ กระโดด
ต้องจอดฮอดีๆดิคุณก็ไปจอดที่ ที่เรียบๆมีไหมวะ
เอาแล้วบอกก็ก็บินอยู่แล้วจะกระโดดให้หมดเลยไง
มาเอาใหม่ไงครับ
อ๋อ เสียดายฮอ
ตรงไหนนะ <laughs>
เออ
โอ้ยกระตุก
เนี่ยเนี่ยจอดไว้หลังบนนี้เลยก็ได้ โอ้โห จะ <chuckles> landing ได้ไหมวะเนี่ย
เออเออกูอ๋ออ๋อ
ขับยากใช่ไหม
โอ้ยมึนหัวแป๊บ
โอ้ ยคุณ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 ดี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 โอ้โห
มึนหัว
ยุบจ็อบนี่มันเท่งจริง
เปลี่ยนมุมมองก่อน ใช่ครับเขาเก่ง
วุบจ็อบวุบจ็
เออเออเอออีอะไรกระเด็นออกมา
อบ <chuckles>
มันไอ้นี่ครับใบพัด
อะไรกระเด็น
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ไง
อีกนิดนึง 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 ลงเลยลงเลย
ระวัง
ลงเลยลงเลย
ด้วย
ลงเลย ลงเลย เออ เยี่ยม ปลอดภัยค่ะ
โอ้โหเก่งจริงๆนะฮะ ต้องยกให้เขานะโค้ชนะครับ เก่งทุกอย่างนะครับ
อืม
กระโดดฟาบใบปั่นหัวขาดอีกกู
ใบปั่นหัว
ใบพัดปั่นหัวขาด
บัวปั่นหัว
นะ
เอ้ยใบ
part นี้เราเน้นการ
เอ้ย
นี่นะครับ
กระโดดร่ม
ใช่ เน้นการแบบว่าอยู่บนท้องฟ้านะครับ
เธอได้
เดี๋ยว
อะ
อะ
อะไรวะ
<chuckles>
ใจนึกว่าแบบว่าเป็นหลุมเป็นบ่อ <laughs> ได้แล้วจ้า
ทำไมฉันไม่เห็นร่มอ่ะ
ไป ก็คุณยังไม่ได้ใช้หรือเปล่าหรือ
ก็ใช้ไปแล้ว อันเมื่อกี้ก็ใช้ไปแล้วอ่ะ
ถ้างั้นกดลองกดแท็บค้างไว้ดีว่ามีร่มอยู่ขวาล่างปะ
ไม่มี
อ้าว
เอาชิบหายละ
ขวัญเสียใจด้วย
เฮ้ย ไม่มีร่มอ่ะ ฆ่าฉันดิ
<laughs> ฆ่าฉันดิ โอ้ยขอฆ่า ยังไม่เคยได้ฆ่าขวัญเลย
อ่ะ ยิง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 
อ่าเอาจัดไปพี่
<laughs> ยัดอะ
อ้า
โบ๊ะ
<chuckles> ดูเขามียิงซ้ำอีก
ยับ <laughs>
เอาแล้ว
โอ้
โทษ
ต่อยผมตาย
<laughs> ผมไม่ได้จะต่อย ผมจะยิงตบมัน
พี่แม่งโคตรโหดร้ายอ่ะ